65 นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเรา ได้เรียนทุกท่านไปแล้วว่าเราได้ไปประชุมที่ นะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทาง คงไม่ต้องบอกว่านะผมเป็นพัทยาสมุยที่ไหนก็แล้วแต่เพจฟอร์มตัวนี้สามารถที่จะสมัครสมาชิกออนไลน์ได้เลย นะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทาง คงไม่ต้องบอกว่านะผมเป็นพัทยาสมุยที่ไหนก็แล้วแต่เพจฟอร์มตัวนี้สามารถที่จะสมัครสมาชิกออนไลน์ได้เลย ก็เลยจะอยู่ในแอปพลิเคชันอันนี้ทั้งหมดนะตัวเพจฟอร์มตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะสมาคมเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเครือข่ายพันธมิตรทั้งเอกชนและภาครัฐทั้งเอกชนนะ ว่าไปแล้วเนี่ย <coughs> ก็คือพันธมิตรส่วนหนึ่ง นะบางทีหมดเรื่องที่โน่นเชิญไปนั่นเชิญไปนี่นะซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะพยายามรักษา เหลือเกินเพราะด้วยเหตุนี้นะครับไม่ไปก็ไม่ได้นะก็เชิญมาอีกหน่อยก็ไม่เชิญมาเราก็จะเสียต้องไปเกี่ยวพันกับหลายองค์กรหลายหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะรวมแล้วนี่ก็ ปีนึงก็เยอะมากนะเพราะนั้นกรรมการเองเนี่ยนะ จากที่เคยจะต้องไปทำโน่นทำนี่นะกลายเป็นว่าต้องทำในวงแคบทำเฉพาะกลุ่มที่ผมรู้จักกลุ่มของคน connection กันเองนะ Member of the ATTA together เนื่องจากพอดีผมไปบรรยาย อบรมมัคคุเทศก์ไปเจอคนที่ผมงงดินเลยแล้วก็คุณทองอยู่ด้วยนะครับ ที่แทนครับต่อไปนี้ก็
นะแล้วก็ที่นั่งอยู่ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ 好不好 Are you ชัวร์นะ โอเค วันนี้ผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เดินมาถึงเวทีนี้ ทุกท่าน มาด้วยกันเราไปด้วยกันกับผมนายวัสพล อรรถพรธนเศรษฐ์ เป็นผู้สมัคร นายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทย สมัยที่น่าจะเป็น 49 เลข 9 สวยไหมครับ เลข 8 กำลังผ่านไปเลข 9 เรากำลังจะก้าวต่อไป เป็นหมายเลขที่มีความมงคลยิ่ง ท่านนายก รู้สึกจะกลัวหลายๆท่านก็จะกลัวผมขึ้นเวที พยายามพูดให้กระชับนะ พยายามพูดให้น้อยๆหน่อยนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมมีอะไรพูดเยอะแยะหรือยังไงแต่จริงๆเนี่ย มีอะไรที่จะพูดยาวมาก ตอนนี้ผมกำลังมาหาเสียง ถึงจะเป็นท่านเดียวแต่จงจำไว้ว่า เรา ยังมีอีกหลายท่าน ที่อยู่ในนี้นั่งอยู่ยืนอยู่พร้อมที่จะทำงาน แต่หลายท่านนี่ไม่สมัครเพราะเขาเห็นผมเป็นสว เขาส่งผมไปทำงานก่อน เขาจะตามมาทีหลังฉะนั้นคนประเภทนี้ฉลาดกว่าผมอีกฉะนั้น คราวหน้ายังไงก็ต้องเลือกเขานะแต่วันนี้ผมพร้อม ผมมีความพร้อมกว่าสาเหตุก็เพราะว่าหนึ่ง ลูกเรียนจบแล้ว อันนี้หนึ่งมีงานทำหมดแล้ว สองตอนนี้กำลังตกงาน เลยเห็นงานมัคคุเทศก์ตรงนี้เป็นโอกาส ไม่ใช่ตกงานหรอกจริงๆก็คือเห็นโอกาส แล้วก็ท่านอดีตนายกตอนนี้เป็นอดีตแล้วนะครับนะอดีตนายกก็คือ
เดี๋ยว ยังไม่ใช่อดีตเดี๋ยวพูดผิด
เอายัง
ขออธิบายนิดนึงนะฮะ
เทศแล้วจะแย่ เพราะเศรษฐกิจทุกวันนี้ขับเคลื่อนโดย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ผมอาสาสมัครเข้ามา เพื่อนำพามัคคุเทศก์ทุกภาษา แล้วก็ทุกท่าน เพื่อร่วมมือร่วมใจกัน สร้างประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่การท่องเที่ยวรุ่งเรืองที่สุดเจริญที่สุดในโลกดีไหมครับ เราจะไปด้วยกัน เราจะไม่ทิ้งคนที่เป็นมัคคุเทศก์มีบัตรอย่างเดียว เราจะให้ทุกท่านมีงานทำ เราจะเป็นศูนย์รวม ของมัคคุเทศก์ทุกท่าน เพื่อให้มัคคุเทศก์ทุกท่านเนี่ยรวมใจ รวมกาย อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน เพื่อพัฒนาตนเอง ให้ มีความก้าวหน้า ในอนาคต เพื่อตนเองครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติ เรามีจุดเริ่มต้นก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกระจาย ประสบการณ์ทุกอย่าง ให้รุ่นพี่สอนรุ่นน้อง ให้ทุกท่านที่มีประสบการณ์ แบ่งปัน อย่างแบ่งแยก เพราะมัคคุเทศก์เป็นอาชีพที่สงวน แล้วอาชีพตรงนี้เป็นอาชีพที่ มีเกียรติ
20 เบอร์
อย่าไปใส่เบอร์29นะ เดี๋ยวก็รู้นะ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
ไม่ใส่เบอร์เฉยๆก็ได้ครับมันง่ายๆ
อย่าเลือกเบอร์ตองอย่างไม่มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบอร์ตอง ช่วงนี้ใคร
7 1
1ไปแล้วใช่ไหมคะ
1เป็นอันที่3เหรอครับ
2ค่ะ
2ครับ
3ค่ะ4ค่ะ
4ครับ
2 7 1 4
2ครับ
3
3ครับ
4
4ครับ
5
80ไหมครับ
เดี๋ยวมาแล้วก็เชิญเลยครับเชิญเลยครับออกพื้นที่ครับ
ที่เดินให้กรรมการประกาศคะแนนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอ ฮาราจูกุ เมืองหิมะ The Ice Magic สมายริเวอร์ไซด์ที่เห็นการชมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่โก
กับแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งสิ้น
คาลิปโซ
ขายคาลิปโซ่แล้วปลอดภัยแน่นอนนะครับ รูปนี้ต้อง รูปนี้เขาเอาไปเคลียร์เจ้านาย
เอาส่งงาน
ผมนะ
วางขายตามแหล่งทั่วไปนะครับก็ทุเรียนแท้ 100% นะฮะเนื้อเน้นๆนะครับก็ฝากออกผลิตภัณฑ์นะครับช่วยให้กำลังใจด้วยนะฮะสินค้าของคนไทย 100% นะฮะลงคนไทยส่งคนไทยเลย
ไกด์มีค่าน้ำไหม
ไกด์เดี๋ยวเขาพิจารณาก่อนเนาะ
อยู่ในระหว่างการต่อรองนะครับ ขายทุเรียนกะทินะครับถ้วยละ30 บาท อาจจะขอ พูดภาษาบ้านๆคือเหนื่อยสัสๆ
หลังจากนี้ครับเราจะมีการดำเนินการในด้านนโยบายเกี่ยวกับไกด์ยังไงบ้างครับ
นโยบายนี้เอาหลักให้ง่ายที่สุดวันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรา นะจุดเริ่มต้นนี้ก็จะกระจายไป เป็นจุดความสำเร็จของมัคคุเทศก์ฉะนั้นมัคคุเทศก์เนี่ยเริ่มมีจุดยืนเริ่มมีเวทีของเราเองแล้วนับตั้งแต่วันนี้ไป เวทีของเรามีให้เรา ทุกไกด์ทุกท่านเนี่ย ก็จะ มีการแสดงความสามารถของตนเองเพื่อสู่ พัฒนาใน อาชีพของเราให้มั่นคงยั่งยืนต่อไป
แล้ว นโยบายในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไกด์เถื่อนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปากท้องของสมาชิกก็ดีครับทาง สมาคมนะครับในฐานะที่เป็นนายกสมาคมท่านใหม่นะครับ
ครับ
มีนโยบายยังไงบ้างครับ
คือหลักๆตอนนี้เราจะสร้างคนสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพมัคคุเทศก์ให้มากกว่านี้เพื่อเข้าสู่ตลาด เพราะปลายปีนี้หรืออาจจะประมาณเลยกลางปีนี้ นักท่องเที่ยวจีนกับหลายๆชาติก็จะมุ่งสู่ประเทศไทยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็จะเจริญแล้วบุคลากรของเราอาจจะไม่พอเราจะป้อนงานสร้างงานให้กับการท่องเที่ยว เสร็จแล้วการท่องเที่ยวของเราตรงนี้ผลประโยชน์มันมีมากฉะนั้นจึงมี ชาวต่างชาติที่มาประกอบอาชีพที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราก็จะ ปรึกษากับทางภาค ผู้ประกอบการแล้วก็ภาครัฐ แล้วก็หาวิธีว่าทำอย่างไรถึงจะให้มัคคุเทศก์ต่างชาตินี้เนี่ย ออกไปไม่มาแย่งอาชีพ กับคนไทย